นมัสการและสวัสดีครับท่านสมาชิกสหกรณ์ออมทรัพย์มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย จำกัดวันนี้ประธานพบกับสมาชิกมีเรื่องที่จะมา แจ้งให้สมาชิกทั้งหลายได้รับทราบ ท่านสมาชิกอาจจะไม่รู้ว่าสหกรณ์ออมทรัพย์ของเราเรามีกองทุนสวัสดิการหรือกองทุนสงเคราะห์สมาชิก ในกรณีที่สมาชิก ประสบกับ ปัญหาความเดือดร้อนทางสหกรณ์ออมทรัพย์ของเราเรามีกองทุนช่วยเหลือ ซึ่งทางคณะกรรมการ ได้ปรับเกณฑ์ ของการช่วยเหลือสมาชิกจากกองทุนสวัสดิการหรือกองทุนสงเคราะห์ เมื่อวันที่ สิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ซึ่งเราได้เพิ่มจำนวนเงินเพื่อที่จะสงเคราะห์สมาชิกซึ่งมีรายละเอียด อย่างนี้นะครับ ในกรณีที่สมาชิกและบุคคลในครอบครัวถึงแก่กรรม ถ้าเป็นสมาชิกทางสหกรณ์ออมทรัพย์จะช่วยเหลือรายละ ห้าพัน บาท ถ้าเป็นบุคคลในครอบครัว ทางสหกรณ์ก็จะช่วยเหลือรายละ สองพัน บาท กรณีที่สมาชิกประสบอุบัติเหตุและก็ เกิดทุพพลภาพแบบสิ้นเชิงนะครับ ทางสหกรณ์ของเราจะช่วยเหลือสมาชิกรายละ ห้าพัน บาท ถ้ากรณีของการเจ็บป่วยและมีการแอดมิดเป็นผู้ป่วยใน ทางสหกรณ์ออมทรัพย์จะช่วยเหลือสมาชิกวันละ ห้าร้อย บาท สำหรับสวัสดิการ ในการรับขวัญทายาทหรือสมาชิกใหม่ในครอบครัว กรณีที่สมาชิกมีสมาชิกใหม่ ทางสหกรณ์ออมทรัพย์ก็จะมีเงินขวัญถุง ให้รายละ สองพัน บาทนะครับ กรณีของการสนับสนุนทุนการศึกษาแก่บุตรของสมาชิก ทางสหกรณ์จะให้ทุนละ หนึ่งพัน บาท แต่ว่า จะให้ ครอบครัวละไม่เกินหนึ่งท่านหรือหนึ่งคนนะครับ กรณีของสมาชิก ไปอุปสมบท หรือจะไปบวชเป็น แม่ชีทางสหกรณ์เนี่ยนะครับก็จะมีเงินร่วมทำบุญอยู่รายละ สองพัน บาท กรณีของการเกษียณอายุการทำงาน ทางสหกรณ์ออมทรัพย์ก็จะมี เงินช่วยเหลือสมาชิกรายละ หนึ่งพัน บาท กรณีที่สมาชิกที่เป็นพระคุณเจ้าได้รับโปรดเกล้าเลื่อนสมณศักดิ์นะครับ ก็จะมี การแสดงมุทิตาสักการะ ซึ่งทางคณะกรรมการมีระเบียบที่จะมุทิตา รายละ หนึ่งพัน บาท อันนี้คือเกณฑ์ใหม่ที่มีการปรับเมื่อวันที่ สิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ดังนั้นจึงขออนุญาตได้กราบนมัสการและเรียนสมาชิกว่า ในการ รับ ทุนสวัสดิการและทุนสงเคราะห์นี้นะครับ สมาชิกจะต้อง เอ่อไม่ขาดการส่งเงินค่าหุ้นรายเดือนนะครับ ครับจึงขออนุญาตได้ประชาสัมพันธ์ ให้สมาชิกทุกท่านได้รับทราบในเรื่องของการปรับเกณฑ์ ทั้งวิธีการและก็ตัวเงินที่จะสงเคราะห์สมาชิก ขอให้สมาชิกทุกท่านนะครับ จงมีความสุขมากๆในเทศกาลวิสาขบูชา วันสำคัญสากลของโลกปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นมัสการสวัสดีครับ